สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับก็กำลังที่จะเตรียมตัวเดินทางนะครับไป ที่กาญจนบุรีนะครับ คืนนี้น้องต้นข้าวนะครับมีงานที่อำเภอพนมทวนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่บ้านดอนเจดีนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะดูในตารางงานให้นะครับทุกท่าน ครับตอนนี้นะครับผมก็จะดู ที่น้องโพสต์นะครับ ต้นข้าวสุปรียานะครับแฟนเพจนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่13กรกฎาคมนะครับ2568นะครับ 2 ทุ่มครึ่ง งานเทศกาล เที่ยวเมืองกาญจนะ ขออภัยครับงานเทศกาลเที่ยวเมืองกาญอร่อยอาหารอร่อยและย้อนรอยอารยธรรมประเพณีวิถีคนบ้านทวนนะครับ โอเคนะครับผมณ ลาน พระรูป นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเคนะครับจุดที่จัดงานเนาะนะครับ ซึ่งวันนั้นน่ะวันที่ผมไป ที่อำเภอพนมทวนเนาะบ้านดอนเจดีย์ที่ไปงานปิดนะครับของท่านนายกเนี่ยผมก็เข้าไปตรงนั้นนะ ผมเห็นแล้วนะครับไอ้ตรงที่ สมเด็จพระนเรศวรนะทุกคนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วน้องก็บอกว่าเดินทางกลับมาถึงกาญจนบุรีอย่างปลอดภัย กลางวันนี้หนูจะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วพบกันคืนนี้ส่งท้ายวันหยุดยาวมาส่งกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะพบกันนะคะพ่อแม่ FC ที่รักของหนูนะครับ โอเค แมงกะบี้ก็ ดีใจที่น้องกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็พักผ่อนเยอะๆเนาะเพื่อที่จะได้ เตรียมพลังเสียงที่จะร้องให้ FC ฟังในค่ำคืนนี้ส่วนแมงกะบี้เองนั้นยังอยู่ที่บุรีรัมย์ แมงกะบี้ยังอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับทุกคนนะครับก็อย่างที่ว่าเนาะใจเกินร้อยนะครับ ใจเกินร้อยแต่ ช้าครับ <laughs> แต่อาจจะช้าไปเพราะว่า ผมเอามอไซค์มาเนาะแล้วก็อย่างที่ว่าแหละการเดินทางมันยาวนานนะครับก็ถือว่า เมื่อคืนเราให้ฟังเมื่อคืนนะครับซึ่งผมกะเวลาแล้วมันไม่ตรง นะครับมันเลทเวลาไปเยอะเพราะว่ามอไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนะครับไปถึงเนี่ยน้องต้นข้าวร้องเพลงสุดท้ายเสร็จแล้ว แมงกะบี้ก็รีบตั้งขาตั้งกล้อง ขึ้นไลฟ์แล้วก็ ได้ทันช่วงสุดท้ายก็คือช่วงถ่ายรูป นะครับ ก็ยังดีนะ ครับ ดีกว่ามาถึงแล้วน้องกลับไปแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคืนก็ยังดีครับ ได้เก็บ เขาเรียกว่าบรรยากาศตอนที่น้องถ่ายรูปกับแฟนคลับให้ FC ได้ดูกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย น้องมาถึงบุรีรัมย์เลยนะทุกคนนะครับภาคอีสานเลยนะครับ ก็เมื่อคืนน้องใส่มงกุฎได้ใช่ไหมนะครับ ใส่มงกุฎด้วยนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ ชาวบุรีรัมย์ให้การต้อนรับเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกท่าน ก็อย่างที่ว่าครับคือผมช้าเมื่อวานเนี่ยแล้วมันทำให้แบบเราไม่ทัน ตอนแรกก็ว่าจะสัมภาษณ์ก็ไม่ทันละ นะครับ ก็เลยตามเลยนะครับ ก็ไว้เอาโอกาสหน้าที่เหมาะสมนะครับ การที่ผมจะสัมภาษณ์นั้นต้องหาโอกาสเหมาะๆดีๆครับ ก็คือไม่ได้สัมภาษณ์บ่อย นานๆจะได้มีการสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยขอสัมภาษณ์ใหม่นะครับ เพราะว่า รอบนี้ก็ไม่ทัน นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็จะกลับ นะครับ ไปที่กาญจนบุรีนะครับผม เมื่อคืนปัก GPS เอาไว้นะครับ รู้สึกว่าระยะทางจะใกล้กว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ มันก็มีให้เลือกเส้นทางนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็หลับสบายดีเพราะว่าร่างกายเราเพลียเนาะนะครับ ก็ได้นอน เมื่อคืนนอนประมาณตี 2นะครับ แล้วก็ตื่นมา7 โมงก็รีบอาบน้ำเก็บของเช็ครถ นะครับ รถก็นะครับ แล้วก็ดูเรื่อง น้ำมันโซ่นะครับ เพราะว่ารถวิ่งไกลๆเนี่ยใช้โซ่แล้วมันต้องหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ลมยางเช็คลมยาง ลมยางยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมปัก GPS ไปที่รีสอร์ทที่ผมเคยพักอยู่ประจำที่อำเภอท่าม่วงนะทุกคนนะ อันนี้ระยะทางนะครับจากที่กาญจนบุรีไปที่รีสอร์ทที่ท่าม่วงนะครับ ท่าม่วงกับพนมทวนเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับ 437 กิโลนะครับ เมื่อวานเท่าไหร่ 446 ใช่ไหมก็ลดลงมานิดหน่อยนะครับ อ่ะนะครับก็ เหมือนเดิมครับ พยายามจะไปให้ทันน้อง แสดงนะครับ FC เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ โอเคแมงกะบี้ก็ก่อนที่จะเดินทางผมก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะนะครับ เมื่อวานก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าผมก็ นะครับใจสู้นะครับ พิสูจน์ให้ FC เห็นว่า เพื่อน้องต้นข้าวนั้นเราก็ทำให้น้องได้นะครับ โดยการที่มาเชียร์น้องถึงบุรีรัมย์ อาจจะมาเชียร์อาจจะมาไลฟ์ไม่ทันแต่มาทันช่วงสุดท้ายคือช่วงถ่ายรูปนะครับ ก็ เป็นประวัติศาสตร์เนาะนะครับ ทุกคน ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องมอไซค์ก็ต้องบอกว่า มันไกลมากไม่เหมาะนะครับ ถ้าสมมติว่าน้องมีงานที่อีสานหรือภาคเหนือภาคใต้เนี่ยนะครับต้องนั่งรถทัวร์หรือไม่ก็นั่งเครื่องไป จะดีที่สุดครับดีที่สุดครับ FC นะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ผมนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะนะครับยังไงขากลับนะครับ ขากลับแล้วก็มีงานคืนนี้ด้วยที่กาญจนบุรีนะครับ FC เข้ามารับชมไลฟ์สดผมด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยเนาะ นะครับ คืนนี้ขอให้ทันนะครับเพราะว่าผมออกเช้าอยู่นะครับ โอเคนะทุกคน นะครับเมื่อวานผมออกสายวันนี้ผมออกเช้านะครับ9 โมงกว่านะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะครับที่พ่อแม่นะครับคอมเมนต์ พูดถึงน้องนะครับ นี่เลยครับพักผ่อนนะเยอะเยอะๆนะครับคนเก่งดูแลสุขภาพด้วยนะครับลูกสาวแห่งชาติธิดาลูกทุ่งมหาชนต้นข้าวสุปิยา โดดเด่น ซุปตาตัวน้อยต้นข้าวสุปิยา ธิดาลูกทุ่งไม่ว่าผู้ชมจะมีมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าเวทีจะเล็กจะใหญ่จะกว้างแค่ไหนแต่ต้นข้าวคนเดียวก็เอาอยู่ ต้นข้าวสะกดคนดูให้เข้าร่วมสนุกสนานระหว่างการแสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติของตัวตนของต้นข้าวเองสุดยอดนะครับ อะไรนะ FC เซลเลยนะ ระวังให้ดีๆนะลูกเดี๋ยวความรักเข้าตานะครับเมื่อคืนน้องก็จัดมุกนี้มาหนึ่งมุก <laughs> รักเข้าตาแล้วก็เอ๊ะน้องตาเป็นอะไรอ๋อความรักมันเข้าตา มีมุกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยเลย นะครับก็ดีนะทุกคนนะก็สนุกดี นะครับผม ขนลุกสู้ซาบซ่านไปทั้งตัวทุกครั้งน้ำตาแห่งความตื้นตันปลาบปลื้มยินดีกับหนู ขอให้หนูมีความสุขความเจริญนะจ๊ะดูแลร่างกายจิตใจความรู้สึกนึกคิดที่ดีต่อทุกๆคนเอาไว้นะจ๊ะ โอเคนะครับอาจจะยาวนิดนึงผมอ่านประมาณกลางๆนะ เมื่อคืนพี่น้องชาวบุรีรัมย์ต้อนรับน้องต้นข้าวกันอย่างล้นหลามพวงมาลัยและเงินรางวัลล้นคอนี่รักษามาตรฐานไว้ให้ดีนะลูกต้นข้าว อันนี้บอกนี่ลุงนะครับลุงรอชมไลฟ์สดที่บ้านทุกคืนอยู่จังหวัดสงขลาอยากไปให้กำลังใจนะแต่ ไกลเกินไว้ตอนปิดเทอมหนูลงไปภาคใต้ลุงค่อยไปดูหน้าเวที อันนี้ FC ภาคใต้นะครับ ปรบมือให้เลยลูกสาวคนเก่งสมกับชื่อต้นข้าวจริงๆ ที่ทุกวันจะต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนแม้ลมแรงและต้นข้าวต้นนี้ก็ยังคงยืนแบกเมล็ดรวงข้าวไว้เป็นอย่างสง่างามแบบนี้ทุกวันไปนะครับโอ้เข้าใจเปรียบเทียบ <laughs> นะครับโอเค ก็คลิปนี้ผมก็ทำประมาณ 10 นาทีเนาะก็ทำไม่ยาวนะครับ เพราะว่าจะได้ออกเดินทางนะครับ ก็ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนะครับ ก็คืนนี้ขอให้แมงกะบี้ได้ทัน งานที่ พระอนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ที่บ้านดอนเจดีย์นะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอให้ผมทันน้องนะครับ เมื่อคืนไม่ทัน แต่คืนนี้แมงกะบี้จะไปให้ทันเพราะวันนี้ผมออกเช้า นะครับไม่ได้ออกสายเหมือนเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้น จะพยายามไปให้ทันนะครับ FC ลุ้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่บุรีรัมย์อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดินทางทั้งวันนะครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับ นะผมก็ได้นอนโอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่า ร่างกายได้พักผ่อน แล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปถ่ายคลิปไลฟ์สดให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับตระกูลแมงฟิล์ม ผีเสื้อฟิล์ม แล้วก็บัตเตอร์ฟลายฟิล์มนะครับ 4 ช่องของแมงกะบี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ